อยากได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง แนะนำคันนี้เลยนะคะ กับเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า จี คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ด้วยเลขไมล์แค่แสนเดียวเอง ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วตัวรถสวยใหม่มากๆเลย สนใจรถคันนี้เดี๋ยวรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยสวยใหม่ๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มีไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ วันนี้พามาพบกับเจ้า Toyota Sienta นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า จี รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน นะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ สนใจรถคันนี้เดี๋ยวรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก๋พาไปชมรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์มาเลยนะคะ โคมไฟสวยๆ ใสๆ ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ ถือว่าสวยใหม่มากๆ ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ การชนไม่มีร่องรอยการชนใดๆ ทุกอย่างสวยๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลย นี่เลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบุ๋มสันเหลี่ยมยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยส่วนกระจกรถนะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆเลย ทุกอย่างเป็นส่วนโครงสร้างเดิมของโรงงานลูกค้ามั่นใจเลยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ล้อคันนี้ได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ยางได้เป็นยางบริดจสโตนปีใหม่ๆเลยนะคะ ใช้งานกันอีกยาวๆเลย ด้านในซุ้มล้อนี้ถือว่าปกติมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการปรับเปลี่ยนใดๆเลย ไม่มีร่องรอยการชนใดๆเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน แล้วก็มาชมในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีขาวมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย กระจกนะคะ กระจกรถเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าทุกบานเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เป็นโครงสร้างเดิมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์ลูกค้ามั่นใจ ลูกค้าได้รถเกรด เอ ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลย ด้านในของตัวรถนะคะ คุมโทนมาด้วยสีดำนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมานะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำสลับกับสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าสภาพใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่แสนเดียวนะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพัน สิบเก้า ดูแผงข้างประตูนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเลยนะคะ นี่เลยทุกอย่างสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลย แล้วก็มือจับนะคะใช้งานได้ปกติ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ด้านล่างของเขาจะมีที่วางแก้วชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะ ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ มอกยังอยู่ครบๆเลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆเลย โครงสร้างเดิมจากโรงงานลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ มาดูที่ประตูนะคะ คันนี้ได้เป็นประตูไฟฟ้ามานะคะนี่เลย เหมาะมากๆเลยนะคะ กับครอบครัวนะคะ ไปกันได้หลายคนเลยนะคะ เบาะคันนี้นะพับได้คัสตอมได้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านในถือว่ากว้างขวางมากๆเลย คันนี้เหมาะมากๆเป็นรถครอบครัวนะคะ สวยๆคันนี้เลย สนใจรถคันนี้โทรหาเกดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เกดยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ส่วนถัดไปเราไปดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ทุกอย่างโครงสร้างเดิม สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ แผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบๆเลย กระจกนะคะไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยสภาพของตัวรถตัวจริงนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้ได้เลขทะเบียนนี้เลยนะคะ แปด กม ห้าเจ็ดศูนย์สาม เลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า จี นะราคาถือว่าไม่แพงนะคะ ราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่แสนเดียวนะคะ สนใจรถคันนี้รีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ รถสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลย มาดูด้านในนะคะ ด้านในของตัวรถฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ดูด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบสามก้านมานะคะ ได้แอร์แบ็กมาด้วย มาดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะคะ คันนี้เลขไมล์แท้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ วิทยุนะคะเป็นได้ได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติ ส่วนตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแบบแมนนวลปรับได้ สี่ ระดับนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มานะ คอนโซลด้านกลางมีมือเบรกเป็นแบบมือยกแบบนี้เลย ด้านในของตัวรถถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวอยู่ คันนี้ถือว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคา ราคาประหยัดมากๆ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน นะคะ คันนี้เอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลย กับเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า จี นะคะ ราคาพิเศษแบบนี้รีบโทรหาเกด่วนเลยนะคะสำหรับ Toyota Sienta คันนี้นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า จี รถปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่ แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน เท่านั้น คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ แล้วเรามีไฟแนนซ์เซ็นให้มากกว่า สิบ แห่งเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ตัวจริงสามารถมาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มาไม่ถูก add ไลน์เก๋แล้วก็ทักหาเก๋ได้เลย เดี๋ยวเก๋ส่ง location ให้ดูเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไวเลยนะคะ คันนี้นะคะสวยๆท่านใดที่มองหารถใช้งานเจ็ดที่นั่งอยู่ คันนี้เอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลยนะเอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถราคาพิเศษรถสวยๆคันไหนอีก ฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เกดจะมารีวิวรถสวยๆราคาพิเศษให้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ